3 ท่าง่ายๆบรรเทาอาการปวดจากออฟฟิศซินโดรมด้วยยางยืดบริหารกล้ามเนื้อ Flexi Tube 2 ท่าที่ 1 ช่วยยืดเส้นข้างลำตัว จับปลาย Flexi Tube แล้วยืดแขนตึงขึ้นด้านบน ออกแรงดึงยางยืดเล็กน้อย แล้วเอียงซ้ายและขวา ค้างไว้ข้างละ 3-5 วินาที เพื่อบรรเทาอาการปวดหลังและไหล่ ท่าที่ 2 ยืดกล้ามเนื้อไหล่ จับ Flexi Tube ไปด้านหลัง จากนั้นออกแรงดึงด้วยมือทั้งสองข้าง สลับทำทั้งสองด้านเพื่อบรรเทาอาการปวดไหล่ ท่าที่ 3 ยืดกล้ามเนื้อไหล่และหลัง จับ Flexi Tube และยืดแขนตึงไปด้านหน้า จากนั้นออกแรงดึงเข้าออกช้าๆ เพื่อบรรเทาอาการปวดไหล่และหลัง ติดตามท่าบริหารเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/bewellstyle และ YouTube Bewellstyle